ซาบะดีรุ่นนี้ข้าพเจ้าจะมาเห็ดเป็นแนวทางการลงวินโดว์เนาะการลงวินโดว์ผ่าน USB ที่ว่าครับข้าพเจ้าได้เห็ดวินโดว์เนาะได้ได้แปลงวินโดว์เป็นไฟวินโดว์บูทผ่าน USB เนาะ USB แมน USB ตัวนี้เนาะที่ข้าพเจ้าจะมาบูทผ่านคอมตัวนี้นะรุ่นนี้เป็นคอมของ ASUS เนาะ ASUS KCC10 เนาะ ASUS รุ่นนี้เนาะวิธีการบนะูตวินโดว์เนาะก่อนอื่นเมื่อเขาจะเริ่มกันเลยเนาะเอา USB นี้เสียบแักคคอมกันเนาะก่อนอื่นเมื่อเขาต้องนี้ก้าเกี่ยมเมนต้องมีวนะิน USB เนาะแล้วก็สอมาก็เป็นไฟวนะิฟนโดว์เนาะไฟบูตวินโดว์เนาะเราเสียบเลยเนาะ หลังจากนั้นให้ให้อันปิดรีสตาร์ทคอมเนาหรือปิดเครื่องเปิดใหม่นะกับเจ้าสีเลือกเป็นปิดก่อนเนาะการบูตวินโดว์เครื่องนี้เนาะเขาเขาจะไปเขาจะบูตเขาจะเข้าหน้าของ b บ o อเนาะเพื่อไปตั้งค่าก่อนเนาะตั้งค่าให้หมันบูตเนาะหลังจากว่าปิดเครื่องแล้วให้ให้อัน ปืดนรอว่อันทาวาทานู้สมได้รีสตาร์ทแล้วก็ปล่อยให้มันดับไปแล้วก็กด f 2ย้ำๆเนาะเพื่อจะเข้าไปหน้าของไบออสหน้าตั้งค่าของไบออสนะกด f 2ย้ำๆเนาะหลังจากเข้ามาฮอดหน้าของไบออสเป็นทีเรียบร้อยเนาะมีทางวัดมี มีหกมีหกหัวข้อเนาะจากนั้นให้ให้เลื่อนมาหาตัวหัวข้อที่สองเนาะหัวข้อที่สองหัวข้อที่สนะี่เนาะหัวข้อที่สามหัวข้อที่สนะี่เนาะจากนั้นให้เลื่อนไปหาบูทเมนูเนาะตัวตัวนี้เนาะไปปั๊บค่าตัวนี้ให้มันตัวนี้มันปิดอยู่เนาะตัวนี้มัน disable เลยเนาะเขียนว่า disable ให้เปิดกันเนาะให้เปิดมาเป็นแอนดะ์แอนด์โบเนาะพอวางพอวังกี้มันจะเป็นดิสดิสดิสนะตัวโบเนาะเดี๋ยวนี้ครับเปิดเป็นแอนดะ์ดูโบเนาะกดหลังจากเปิดแล้วนะให้เลื่อนมาให้กลับคืนกันเนาะกลับคืนจากนั้นให้เลื่อนมาหาตัวตัวนี้เนาะเลื่อนมาหาตัวนี้แล้ว แล้วเราจะเห็นสแกนดิสเนาะสแกนดิสตัวนี้จะเป็นเป็นรุ่นของ usb เนาะที่ว่าเราเสียบเอาเสียบต่อกับคอมเนาะเสียบต่อกับคอมเป็นซอของ usb ที่เราได้เสียบเข้าไปนั้นเะเนาะที่ว่าเราเอาไฟ w i n d o ว s เข้าไปใน usb เนาะเพื่อจะทำการลงวินโดว์เนาะหลังจากมันมันจะมีซอโผล่ขึ้นมาเนาะมี ตัวนี้เป็นสแกนดิส์นะสแกนดิสต์ตัวนี้มัน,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 มน,นเป็นซอของ USB ของไข่เนาะเมาก็เลื่อนลงมาเนาะเลือนเมาสลงมาเลือนมามาเลือกเอาตัวนี้เนาะกดกด Enter เนาะกดเลือกเอาเนาะกดแยกเนาะอีกออบเนาะจากนั้นรอท่านะกด,ดันปุ่มตัวใดก็ได้เนาะเพื่อมันขึ้นมาเพื่อจะให้มันบูดเข้าไปเนาะกดย้ำๆจังหน่อยเนาะ